ตอน
เป็นเสียงนะแม่
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะหวัดัดีค่ะหวัดดี
บ
FC สุผู้สุคนนะคะหลังหวยออกวันที่16นะคะ ถามข่าวกันเมื่อวานวันพระนะคะ
ครับผม
วันพระแม่ครูก็เลยบ่ขึ้นนะคะกับมื้อนี้ก็ FC คือเก่านะคะ FC สายบุญแม่นสิถูกบ่ถูกเพิ่นก็เฮ็ดบุญคือเก่านะคะ
ครับผม
ทำบุญบ่ขาดสายมีแต่ว่าสิได้น้อยได้หลายนะคะเนาะค่ะก็มีเพิ่นร่วมบุญมาทางยิมนะคะนางมณีรัตน์ ผลบุญนะคะค่ะถวายปู่500ทิปปู่ตา200แม่ครู200ยิ้ม100ค่ะ
อืม
นางสุนันท์ยิ้มแย้มค่ะถวายปู่1,000 บาทแม่ครู500ยิ้ม300แตงโม300นากน้อย200นากน้อยคือเขียนสองเที่ย
ฮะ
นากน้อยนากน้อยคือเขียนสองเที่ย
ลืมที่ครับครับ
ลืม เบอร์แล้ว
นั่งน้อยผู้เดียวแหละ
ผู้เดียวแต่มันเขียนมันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองว่าจังนั้น แล้วก็มียิ้มกับแตงโมคนละ300นะคะอันนี้ของ แตงโมค่ะเอาบ่ดีให้แล้ว
ขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้ของยิ้มค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็มี อันนี้เพิ่นถวายบ่ประสงค์ออกนามนะคะ 300 บาทแม่ครู100ยิ้ม100ค่ะ
ครับผม
นางมาลีเหล่าสมบัติค่ะ ค่ะเพิ่นขอเบิกค่าเครื่องบินได้ว่าซั่นพาได้กลับประเทศไทยวันที่9ว่าซั่นว่าเนาะ
ครับ ครับผม
ถวายปู่1,000 บาทแม่ครู300ยิ้ม300อ่ะทอนมาสองค่ะ แล้วก็มีนางจันฉายใยไม้นะคะถวายปู่600แม่ครู200ยิ้ม200ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็จักสิทอนอิหยังเนาะยิ้ม
ครับ <laughs> แล้วก็ของต้นของปราสาท
ค่ะอันนี้ต้นของผู้ใดค่ะ
ปราสาทสุดท้ายครับ
เออของคุณชาติสุดท้ายนะคะเพิ่นถวายมาเท่าไหร่ก็
52,000ครับ
โอ้52,000ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ
ครับ 719 บาท
ค่ะ เดี๋ยวปู่เราเพิ่นสิอ่านเนาะ
ครับผม
นะคะเพิ่นถวายปู่ มาร่วมสร้างเจดีย์เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็หลายผู้หลายคนที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราเนาะค่ะเราเฮ็ดสร้างสะสมบุญไปเพราะว่าเจดีย์ก็บ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็แก้มกันไปหลายวัดวาอารามเนาะค่ะหลายวัด
เอาพาหน่อยครับ ครับ
พันน้อย
ค่ะที่แม่ครูได้เฮ็ดไปวังงวดก่อนแม่ครูก็มีโชคมีหมานนะคะล้านแตกก็เฮ็ดไป4วัดนะคะเฮ็ดไป4วัดนำกันบัดนี้ก็ แม่ครูก็ได้เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะมื้อวันที่เดือนนี้มีฮอดวันที่เท่าใด3
28
28บ่
จ้า 28
28ถึง29
29
เบิ่งให้มันถูกเด้อ คันเพราะว่าแม่ครูก็สิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าไปนั่นล่ะค่ะผ้าป่าไปวัดป่าบ้านเมือง
28แล้วครับเพราะว่าปีกาย 29แล้ว
มี 28 แม่นบ่ค่ะ
ครับ
มีฮอด29มื้อค่ะ
29 มื้อ
ว่า
29 29 มื้อ
ทั้ง28 ทั้ง 29เออมี
29 มื้อ
เออมีก็คือวันที่29นะคะเฮ็ดไปวันที่29เพราะว่าวันที่1นะคะวันที่1มีนานะคะ วันที่1มีนา ค่ะก็ได้ร่วมให้ว่าได้โชคได้หมานนำกันนะคะถือว่าหวยรัฐบาลไทยออกอีกเที่ยหนึ่งแต่ว่างวดนี้บ่ได้นะคะได้ก็บ่สมเหตุสมผลเว้าง่ายๆก็คือปู่ก็ให้ได้เป็นบางคนที่ได้บ่แนวอื่นเด้ปู่ว่าสิให้ทิปแม่ครู500,000
ครับผม
530,000แม่ครูเลยไปตี543 ค่ะก็เลยได้43แล้วก็ปู่ก็ทักว่าเลขเสี่ยจวนมามี3แม่ครูเลยว่าเอาไว้ก่อนนะ4334ก็ได้หน่อยหนึ่งนะคะก็
ครับ
ค่ะ
บ่ได้หลายแต่ว่าก็ยังดีอยู่
ว่าบ่มักนี่แหละครับ
บ่มักรู้จักก็บ่มัก
<laughs> ครับ
เพราะว่ามันเป็นบ่มักหั้นแหมเสี่ยจวนเว้าอยู่ก็บ่มักฝืนเจ้าของเนาะค่ะ
บ่มักครับ ยิ้มเป็นผู้เขียนผมยิ้มก็บ่มัก
<laughs> เก็บเขียนไว้ก็บ่มักเลยเดี๋ยวนี้สิเตะเข้าโกแต่19กับ 17กับ97ค่ะแม่ครูคือกันล่ะกับ
เออ
FC หมดหลายอยู่คือกันนะคะบ่เป็นหยังเพราะว่าปู่ให้แก้ตัวใหม่คือเก่าค่ะเพิ่นก็สิให้ถูกคุงวดแล้วก็เป็นไปบ่ได้นะคะ
ครับผม ครับผม
ก็อยู่กับบุญแต่ว่าแม่ครูก็พา FC ทำบุญไปเรื่อยๆก็บ่แม่นว่าเราบ่เฮ็ดบุญเด้เป็นนำบ่เฮ็ดบุญบ่ถูกเลขก็บ่แม่นมันบ่ทันได้นะคะก็สิเป็นว่างเป็นคราวแต่ว่าเพิ่นก็สิให้ไปตลอดนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันก็สิมีงวดได้งวดบ่เนาะห่าลางเที่ยก็15มื้อพักเที่ยหนึ่ง15มื้อได้จั่งซี้น่ะค่ะแม่ครูก็ได้มาเรื่อยๆอยู่นะคะก็บ่ตายญ้อนปู่เรานั่นล่ะก็ญ้อนว่าเพิ่นพาเราสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลให้คิดดีทำดีบารมีก็จะเกิดนะคะค่ะเราก็เฮ็ดไปนะคะรู้จักให้กินให้ทานให้รู้จักเสียสละไปวัดนั้นวัดนี้แด่เนาะก็ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันหมดซุผู้ซุคนนะคะแม่ครูก็ให้กำลังใจซุผู้ซุคนงวดนี้เป็นหนี้งวดหน้าปลดหนี้
ครับ อืม
<laughs> เนาะงวดนี้ให้ปลดหนี้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ครับผม
งวดสิมาให้ได้ซุผู้ซุคนนั่นล่ะให้เป็นกำลังแรงใจถามว่าบาดเจ็บหนักทุกคนนะคะงาน
ปู่ฝากไว้ให้ซื่อดอก เอาดอกหลายๆบัด
ปู่ว่าฮ้วยให้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวสิได้คืนอยู่ล่ะแหมเลาว่า
<laughs>
เพิ่นก็เดี๋ยวนี้สิแม่นพรวนต้นไม้อยู่พรวนดินอยู่มันบ่ทันออกหมากออกผล <laughs> รอปู่เนาะค่ะบัดนี้มีบ่วันรายชื่ออันนั้นบ่มีเนาะ
ค่ะ บ่ค่ะบ่มี
สินิมนต์ปู่บัด สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ที่ประกาศปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าข้างเจ้าซอปู่เกียงฝากถือปู่หูเกียงตาที่ปู่ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ
เออมาว่าคือถึงเวลาจะเจรจาแล้วหรือว่าเนื้อมนต์ปู่ตาปู่คือปะขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าทองพอมาอีกแล้วถือว่าสั่งได้บ่เสียก็มาคือเก่าเลยลืม
ครับปู่
เออบ่มาบ่ได้ลูกหลาน ฝากความคิดถึงปู่ตาด้วยไปว่าเรื่อง
ครับ
เมื่อมื้อว่านไปหาเที่ยวอื่นก็คือเราเรื่อง
ครับปู่
วันพระไปพักผ่อนติดเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรให้ลูกร้านพักผ่อนสักหน่อยเพราะว่าบาดเจ็บมาหลายสาขา โอ้ยไปคลองเบิงเมืองอุดรเรื่อง
ครับ
โรงพยาบาลเต็มเอื้อน
เตรียมเลยติปู่
ขอนแก่นยังเป็นไห้
วันใจ
รถแออัดเรื่องเอ้ยบ่มือหอนมองพักมองเข้า
นี่เกิดกินกับต้มมาม่าท่านปู่
เขาโรงพยาบาลมาขาดตลาดมาเรื่อง เคเว่นกับเมือง โคตรเกินเนาะ
ครับ
ลูกร้านพอกระไดปลากระป๋องกะ ขาดตลาดอีพอว่าท่าน ลูกร้านชอบเข้าเหลือเกินอีพอว่าท่านเฮ็ดจังไดก็คือมีเงินกินข้าวกินน้ำมือนี่เพิ่นว่าสิยืม
ครับปู่
เว้าเรื่องกับปุจริตรงลูกหลานเนาะยืมเนาะ
ครับ
เอาทำใจสรุปอย่าแก่คนโจรจักหน่อยมือนี่เนาะ
ครับปู่
วันนี้เป็นวันที่18หมดมื้อหมดเวรใช่หรือไม่ยืม
ครับปู่
วันนี้เป็นวันที่18ถามว่าปู่ตาจะให้เยียวยาแบบไหนลูกหลานถึงจะฟื้นคืนชีพได้ ขั้นจะฉันบ่มือหอดเงินหรือพอ เขากับบ่มือรู้ไงอู้ไงเอมึงจะถึงจะเริ่มมาเดี๋ยวมือถวยครึ่งว่าค่ะหารังหมองนะเริ่ม
ครับปู่
หารังหมองกินมากับมือ คือจังไดเงินบ่มือสิซื้อเขาว่าค่ะ หาเก็บขวดเราขวดเบียร์ขายก็บ่ได้พอ16 บาทว่าท่านเก้ม
ครับปู่
เขาขายเขาผัดบ่ขาย16 บาทนี่คือไปซื้อเขาเนี่ยเขาขายโลละ17ว่าท่านว่าน่ะ
เราขาย117ติปู่
ก็เลยขาดบาทนึงว่าท่านบาทนึงก็มีความหมายก็อยู่เนาะ
ครับ
ขั้นขาดบาทนึงไป มันก็บ่ครบ17เขาขาย17แต่ของมืออยู่16นะหมายเรื่อง
ครับปู่
พาจะไปคือ17ไปนี้ไว้บาทนึงเขาก็ย่อมหมายรู้ร่างก็ได้เรื่องต้องเอามาให้ครบว่าท่าน
ครับปู่
ก็เลยจำเป็นคือพอก็เลยมาอ่อนวอนขอปู่ตานี่แหละว่าท่านที่โกรธชาติผู้ยากไรเรียกว่าท่านเรื่อง
ครับปู่
เว้ามาแล้วก็ยึดโกรธเนาะเนาะ
ครับ
ผู้บ่มือกับบ่มือสิกินอีได้เรื่อง
ครับ
เมื่อไรอีพอเมื่อขี่ในไข่แล้วว่าท่าน คือจังไรเยียวยาลูกมาแล้วว่าท่าน อ่ะขั้นทุกข์ยากหลายบ่มืออื้อหรือก็ได้เอาเรื่อง
ครับ
เอาก็คือพ่อคือให้เมื่อคู่เกดดอก
ครับปู่
เกดให้ได้ทั่วถึงกันแล้วลูกเด้อให้ได้ ทั่วหน้าทั่วตา เพราะว่าลูกหลานทุกข์เหลือเกิน ไปหาหมอกับบ่มือเงินสิไปแล้วเรื่อง
ครับปู่
เอาไปครับปะ อ้าวผู้ใดบ่มือเด้อฟังให้ดี ไม่มีเงินค่ากับข้าว เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้มาเอากับแม่ครู วันนี้เริ่มวันที่18แม่ครูจะเกิดเลยเริ่มวันที่18จำไว้ให้ดีนะลูกนะ เริ่มตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไป ให้ลูกหลาน มารับโชครับลาภรับโชครับไม้จากแม่ครูเพิ่นจะแก่ ค่าเยียวยา เยียวยาให้ลูกให้ร้านทั่วโลกแล้วลูกเด้อให้ได้มือกินมือแข็งมือข้าง ได้เฮ็ดได้สั่งได้สั่งโต องค์ปู่พญานาคกระสั่งเด้อ บัดนี้เหลือมหาเจดีย์บัดนี้แม่ครูก็เลยว่าพอคำว่าให้ลูกหลานเพิ่นกระต่ายหรือตรงชาติเพิ่นว่าซ้ำ ผู้ขามือผู้ขากะสิแว่งให้เพิ่นดอกลูกแม่กระเป๋านี่แหละว่าทำแม่ครูว่า พ่อก็เรียกว่าตามใจแม่ครูเอ้างวดนี้งวดเยียวยาตามใจแม่ครูแม่ครูจะแก่คนละ97 บาท97 บาทแก่ไปเลยลูก97เอ้าผู้ใดบ่มีก็มาเอาบาท
เนี่ย
97นะยืมเอาอีกแล้วว่าต้องมองหัวเด้อยืม
ผมครับผม
97
ครับ
ใครเมื่อมือมาเอาเริ่มตั้งแต่18เริ่มตั้งแต่วันที่18เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่18จนฮอดวันที่1เริ่ม
ครับ
แก่จนฮอดวันที่1เริ่มตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป ขั้นบ่แก่ลูกร้านเที่ยวหยังไปรู้ไปกินเยี่ยม
ครับปู
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
บ่ต้องมาหัวดอก เก็บบ่จื้อบ่ เห็นว่าเยี่ยมคือจื้อบ่จื้อเยี่ยม
บ่จื้อครับ
มันเปิดจังซั่นละเยี่ยม
ครับ
พ่อก็ยังเปรียบเทียบให้ฟังเด้อ เขาโดดลงมากๆจากเครื่องบิน
ครับปู
จุดประสงค์มันสิลงหนึ่งมันไปลงของอื่น สิลงพื้นไปอยู่ต้นไม้กับมือ มันเปิดกระแสมันบ่ตรงปกคนไหนบ่ตรงเป้าคนไหนเรื่อง
ครับปู
บางสิ่งบางอย่างก็มีซ่อนเร้นเนาะ ขนาดนักวิชาการจินตนาการว่ามันต้องลงจุดนี้ใช่ไหมบอกเสียอื่น
ครับปู
มันก็ยังพลาดได้ บัณฑิตย่อมรู้พลาดนักปราชญ์ย่อมรู้พลั้งเพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตของเราต้องระมัดระวังเริ่ม
ครับปู
ต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เกิดได้ดับได้ มือทุกใดกับมือทุกใด มือร้องไห้กับมือหัวเราะมันมือสองอย่างคือการเล่นการพนันคือการเล่นหวยคือกันมือได้ก็ต้องมือเสียน้องอยู่เนาะ
ครับปู
กล้าทำก็ต้องกล้ารับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเราวางไว้แล้วมือผิดหวังกับมือสมหวังแค่นั้นแหละเรื่อง
ครับปู
เพราะฉะนั้นต้องทำใจไม่ต้องไปโทษใคร โทษที่ สิ้นชะตาวาสนาของเฮาเฮาสะสมสร้างมาเท่าใด เฮาเฮ็ดมาเท่าใดเฮาจังได้ถึงจุดนั้นแล้วก็จุดนี้พร้อมเด้อ เพราะว่าปู่ตาให้เป็นคติสั่งสอนใจลูกหลานทุกคน บ่มีไผคือสมหวังตลอดชีวิตเด้อลูกเด้อแล้วก็บ่มีไผจะพลาดพลั้งตลอดชีวิตถ้าเฮาคิดจะลุกขึ้นมาถูกเด้อ ในเมื่อเรารู้ว่าเราผิดพลาดเราทำอะไรไม่ถูกต้องเราก็เริ่มใหม่ งั้นบ่ขายเกินไปเข้าใจงั้น
ครับปู
เพราะฉะนั้น ลูกหลานต้องคิดใหม่ทำใหม่ถ้าคิดว่าดีทำว่าดีเฮาเฮ็ดใหม่ ถามว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไหมถ้าเราทำดีพ่อคิดว่าล้านเปอร์เซ็นต์ดีขึ้น แต่ถ้าเฮาคิดว่าดีทำบ่ดีแล้วก็คือทำต่อไป คิดห่างพ่อคือบอกให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ การกระทำเฮาให้ท่าน ให้หูจักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ให้จิตใจมือศีลมือธรรมบ่เอารัดเอาเปรียบคน บ่เห็นผู้อื่นด้อยกว่าเจ้าของ อย่าเหยียบหยามคน อย่าไปดูถูกคนที่ด้อยกว่าเรา บางสิ่งบางอย่างคนที่เฮาดูถูกเขารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร คำดูถูกดูแคลน แม้แต่แม่ครูยังผ่านมาได้เลย
ครับปู
ดูถูกดูแคลนทุกคนพ่อเห็น ตาทิพย์มือเห็นการกระทำทุกคน เคยดูถูกดูแคลนแม่ครูแต่ปัจจุบันนี้ แม่ครู ได้เปลี่ยนแปลง ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตขึ้นมา ก็ด้วยการกระทำของตัวเองแล้วการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บ่ได้เห็นเงินหน้าดำบ่ได้เห็นคำหน้าเฒ่าดอกเอิ่ม
ครับปู
แล้วก็ แม่ครูว่าผู้ขาเคยทุกข์เคยยากมากเหมือนแต่อีพอหูจักเมื่อความเจ็บความปวด แล้วก็บ่เคยไปดูถูกผู้ใดแล้วก็บ่เคยไปด่าคน อีพอให้เฮ็ดอันนี้ลูกก็เฮ็ด เฮ็ดเราได้บ่เสียก็ตามหัวมันว่าจะมือดูมือกินแม่ครูว่าจะถือได้เอิ่ม
ครับปู
พ่อจังประทานให้เรื่อยๆนะ บ่แม่นว่ากูมีเงินกูสิยิงได้โฉโอหังกูสิเรื่องผ้ากูกราบพระก็บ่ได้บ่แม่นนะแม่ครูกับคนธรรมดาได้เอิ่ม
ครับปู
กราบพระได้นะโมสามจบได้พร้อมเรื่อง นี่แหละคนเฮาวางตัวให้ถูกต้อง อย่ายิงผยองอย่าคิดว่าตัวเองใหญ่เนาะเนาะ
ครับปู
อย่าคิดว่าตัวเองใหญ่ ใหญ่มากๆเลยเรื่องอาจจะ ท้อหมดก็ได้เรื่อง
ครับ
คนเฮาอย่าพยองอย่ารำพองตัวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้น ที่การกระทำ และบารมีและ ชีวิตจิตใจของเฮา มันจังจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนได้ เราถอนคนได้แต่ว่าถอนตัวเองบ่ได้กับมือมันเปิดกันข้าง บางคนก็หลงตัวเองหลงลำโพงว่า กูดังทะลุโลกกูดังทะลุฟ้าไม่มีใครเอากูลงได้ มันบ่มีใครเอาลงหรอกมือจะมัดกูราชนั่นแหละถึงเวลากับเผาถิ่มคือกันเมื่อทุกคนนั่นแหละเริ่ม
ครับปู
ก่อนสิเผาถิ่มบัด ให้จารึกไว้ด้วย ก่อนเฮาจะไปข้างหน้าแม่นบ่แล้วก็จะมาทางหลังก่อนเฮาสิไปหน้าแล้วก็มาหลัง คนเฮาเวียนว่ายตายเกิดก่อนสิตายก่อนสิเขาบรรจุโล่งๆนะเริ่ม
ครับปู
ให้มือ ข้ามวาจารึกไว้ความดี คือหยังเราเป็นผู้ให้ให้อะไรบ้าง เราเคยให้ทานไหม เราเคยทำบุญไหม เราเคยปฏิบัติหน้าที่ต่อบุพการีบ่เฮาเฮ็ดดีทำดีบ่ ต้องคิดนะลูกนะก่อนที่เฮาจะสิ้นลมหายใจ คนแรกที่คิดได้อีพ่ออีแม่ช่วยเพื่อ ปู่ช่วยผู้ขาเด้ อีแม่อีพ่อ เอิ้นหาพ่อหาแม่ยามสิตายแม่นบ่ยืมเป็นเรื่องคันบ่
ครับปู
นั่นล่ะ ให้รู้จักบุญคุณ ผู้ให้กำมือและก็ให้รู้จักบุญคุณคนที่ให้เราให้เฮายืนยัดมาอยู่ทุกมือนี่คือไผ จงพินิจแล้วก็พิจารณาและก็ไต่ตรองด้วยนะลูกนั้นนะ การที่ปู่ตามาเว้าดูกันคือกับว่ามันว่ามาเว้าแต่เรื่องเดียวบ่ได้ให้ลูกหลานมางมงายอย่างเดียว ให้ลูกหลานสร้างบุญที่พอลงมาเว้าลูกนี่คือให้ลูกหลานมาสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อผู้พุ่มไพ่หน้าเฮาตายหมดเรื่องแม่แต่นางเว้าอยู่หนึ่งแม่คู่กระตายเด้อ
ครับปู
ขั้นหมดแม่คู่ตายไปก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงปู่ตานะลูกนะ อาจจะเป็นลมเป็นแรง แม่คู่ได้เกิดบ่ได้เกิดก็แล้วแต่บุญสินทานของแม่คู่เอง แต่สำหรับปู่ตาผู้บำเพ็ญเพียรภาวนามาชั่วกับชั่วกัน มาประชันกับองค์แม่คู่ที่เคยร่วมสร้างบุญกันมา ได้ถึงมาปัจจุบันชาติของเมืองมนุษย์ ได้บรรจุเกิดมาเป็นมนุษย์ในร่างขององค์แม่คู่ได้พาลูกหลานเฮ็ดพาลูกหลานสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ ให้หลุดพ้น คุ้มนรกอเวจีซึ่งที่พ่อพาสร้างแดนนรกลูกหลานก็เห็นหลายคุ้มอยู่หั่นน่ะ ผู้ใดมักบ่ดีเฮ็ดบ่ดีมักก็ต้องเจอแบบนั้น แต่คนคิดดีทำดีสร้างบารมีมาตลอด บ่ต้องไปอิจฉาตาร้อนผู้ใดบ่ต้องไปคิดเครียดให้ผู้ใดเฮาบ่มือ เฮาก้มหน้ารับกรรมซึ่งคือเฮาเฮ็ดมาอย่าไปเครียดว่าผู้นี้บ่ช่วยกูผู้นั้นบ่ให้กูร่ำรวยแล้วคือบ่ให้ แล้วเวลาเรามีเราให้เขามาเราลูกเราเคยช่วยเหลือเขาไหมเขาคิดเอาจังที่ก็แล้วกันเนาะ คิดเอาได้ให้พ่ออธิบายเนาะยืมเนาะ
ครับปู
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดอยู่ที่การกระทำเจ้าของไม่ใช่อิจฉาตาร้อนเห็นเขาได้ดีได้รับได้ดีคือมันเป็นหยังมันได้มาจะใช้เหรอคือมันไปโกงไปกินผู้ใดเหรอมันคือได้มันไปหลอกลวงผู้ใดนี่แหละแค่นี้ก็คิดไม่ดีแล้ว คิดว่าจะผู้อื่นจะชั่วเหมือนตัวเองไงลูก มันเลยพอจะเริ่มพูดจังสันอ่ะหูจักบ่เริ่ม
ครับปู
ทำมาค่ากับบ่ขึ้นขายหยังมันก็จิบก็หายไปเรื่อยๆย้อนจิตใจเจ้าของนั่นแหละ มันคือบ่ดีทำบ่ดีเรียกว่าถือโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยพูดอย่างเรื่องด่ามาแล้วเรื่องว่า
<laughs>
โคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยกูจ่าพูด มีคนเบาเรื่อง
มีเบาติปู
มือเป็นหยังถือว่ามือกูลบเชื่อกูหมดจังว่าร้ายโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ยกูก็เชื่อมึงอีกดอกว่าฉัน ไม่เป็นไร ไม่ต้องเชื่อนะลูกนะ พ่อบ่ได้ให้คนเชื่อดิล่ะ แต่แล้วแต่ใจ ผู้ใดมักแบบใดก็เชื่อเอาเนาะ
ครับปู
การที่จะถูกหวยไม่ถูกหวยจะถูกหวยรวยเบอร์มันอยู่ที่บุญศีลทานของแต่ละบุคคลไม่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตใครและกับแม่ครูบ่เคยก้าวก่ายเรื่องของคนอื่น แล้วก็อย่ามาก้าวก่ายของปู่ตาก็แล้วกันเนาะ
ครับปู
ใครเชื่อใครศรัทธาก็ดูไปใครไม่เชื่อไม่ศรัทธาก็แล้วไปแค่นั้น เฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่สร้างก็บ่เป็นหยังเด้อเพิ่นได้เพิ่นก็ได้เงินเพิ่นเฮ็ดเด้อเพิ่นจังได้แม่นบ่ยืม
ครับปู
คือลูกคือหลานนี่เห็นบ่ มาร่วมถวายร่วมสร้างทำไมไม่ถูกหวยทำไมถึงได้ทำไมถึงได้กินได้ทานกับแม่ครูทำไมแม่ครูถึงทำทุกงวดทุกงวดไป แม่ครูไม่มีบุญหรือถึงไม่ได้ถูกหวย ไม่ใช่ไม่มีบุญมี แต่ยังไม่ให้ ถามว่างวดนี้จะให้หรือไม่ก็ดูก่อนเนาะอ้าวรับขันมา